ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับจากช่องจำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็อ่ะมาพูดมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะ กับ อ่าภาพบรรยากาศนะครับภาพสวยๆนะครับเนาะของน้อง ปรายนะครับน้องปายรุจิรานะครับเนาะเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นจังได้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะหรือว่าทางพ่อ อ่า เอฟ ซี ทางอยุธยาเป็นยังได้นะครับเนาะ นะก็ขอบคุณหลายๆนะครับนะทางพ่อพ่อนะครับ อยุธยานะครับ เอฟ ซี ทางอยุธยานะครับเนาะที่มีมาลัยน้ำใจนะครับเนาะ มาลัยน้ำใจให้กับน้องปรายนะครับเนาะ นะเพชรบ้านแพงหรือว่าน้องปรายรุจิราเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ นะที่ ยังรักและเมตตานะครับเนาะน้องรุอ่าน้องปรายรุจิรานะครับ เนาะก็น้องก็พัฒนาฝึกฝนนะครับเนาะพัฒนาฝึกฝนนะครับ อ่าช่วงนี้น้องก็อ่าพัฒนาขึ้นเยอะนะครับเนาะหลังจากวันออดิชั่นมานะครับตั้งแต่ออดิชั่นมาก็ ยันเดี๋ยวนี้นะครับเนาะก็หลาย ก็ถือว่าน้องก็เก่งนะครับเก่งขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับเนาะ ก็ถือว่า พัฒนานะครับเนาะน้องก็ได้พัฒนานะครับตอนนี้ก็ อ่าได้ นะน้องก็ทั้งร้องร้องเล่นเต้นรำนะครับเนาะ นะ อ่าหลายความสามารถนะครับสำหรับน้องปายนะครับเนาะหลาย หลายด้วยความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็น ร้องเพลงโคราชนะครับเนาะหรือว่าร้องเพลง อ่าโคราชนะครับเนาะ ได้เบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงแหล่นะครับเนาะ อ่าเพลงแหล่ก็สุดยอดนะครับสำหรับน้องปายนะครับเนาะ นะก็ขอให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเนาะช่วยกันนะครับเนาะสนับสนุนช่วยกันสนับสนุนลูกหลานชาวโคราชนะครับเนาะ นะทางอำเภอสูงเนินนะครับพี่น้องนะครับเนาะ อ่าพี่น้องทางสูงเนินนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ สำหรับน้องปายรถจิรานะครับเนาะเพชรบ้านแพงนะครับเนาะตอนนี้ก็นะได้ขึ้น check sound นะครับเนาะได้ขึ้น check sound นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ขึ้น check sound บ่อยนะครับเนาะสำหรับน้องปลายนะครับเนาะก็ภาพมันน่ารักน่ารักนะครับเนาะมาให้ดูก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวหลังสุดท้ายก็จะมีนะครับน้อง นะก็จะได้ขึ้นโชว์นะครับด้านหน้าเวทีนะครับเนาะอ่าให้ให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังนะครับสำหรับ น้องปายรุจิรานะครับเนาะ น้องก็เก่งนะครับเนาะน้องก็เก่งนะครับเล็กมากด้วยความสามารถนะครับเนาะอ่าพ่อคำมอดหรือว่าพ่อคำพ่อคำมวนนะครับเนาะ ก็เลยพาน้องขึ้นเล่นตลกน้ำนะครับเนาะ <laughs> เออก็พาน้องขึ้นเล่นตลกนะครับนะก็ขอโทษขออภัยเด้อที่มีเสียงดัง นะมาบางครั้งนะครับเนาะ นะมันอยู่กับสถานที่นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะ สถานที่ก่อสร้างน้ำแน่จากอีหยังเตยหยังแน่นะครับเสียงรถ นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็ขอโทษขอโทษขออภัยนะครับเนาะถ้ามันมีเสียงใส่แทรกเข้าไปนะครับเนาะ จากเสียงอีหยังเป็นเสียงอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คงจะบ่เป็นหยังเนาะมาคอยอ่าก็ เดี๋ยว สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับเมตตาและเราสงสารนะครับเนาะ เมตตาเราสงสารน้องปลายกันนะครับเนาะสำหรับพ่อยุทธยาหรือว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะ เอฟ ซี หลายคนหลายๆท่านนะครับที่มีความเมตตานะครับเนาะก็มีภาพบรรยากาศภาพสวยๆน่ารักน่ารักนะครับเนาะน้องก็เป็นคนที่ร่าเริงนะครับเนาะแต่ น้องเป็นคนที่ ตาดุนะครับเนาะน้องเป็นคนในตาดุนะครับเนาะแต่ที่จริงแล้วเป็นคนที่ตลกขบขันเฮฮานะครับสำหรับน้องปลายนะครับเนาะ นะก็ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปก็จะมีนะครับ นะน้องได้ขึ้นนะโชว์นะครับด้านหน้าเวทีนะครับเนาะ นะก็ เดี๋ยวเราก็มาค่อยมาติดตามกันนะครับเนาะมาติดตามกันว่าเป็นจังใดนะครับเนาะสำหรับในด้านเสียงร้องเสียงรำนะครับของน้อง ปลายนะครับรุจิราเพชรลำเพลินนะครับเนาะ ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเชียร์นะครับเนาะนะตั้งแต่มือแรกยันมือนี้แหละครับเนาะน้องปายก็ถือว่าสุดยอดนะครับในการร้องในการรำนะครับพัฒนานะครับเนาะไม่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะก็ นะให้น้องฝึกฝนนะครับให้น้องฝึกฝนในการร้องในการรำนะครับเนาะนะค่อยๆฝึกฝนไปนะครับเด็กก็เก่งนะครับเนาะเก่งนะครับเก่งทุก อ่าทั้งเรื่องร้องเรื่องรำร้องเล่นเต้นรำนะครับน้องปายก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ นะผิดก็วันที่มาแรกๆนะครับเนาะ ต่อจากนี้ไปน้องก็จะมีโอกาสนะครับเนาะได้ check sound แน่อีหยังแน่ไปนะครับเนาะก็ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับประสบการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ นะ มีคุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะทางด้าน ช่วยกันแนะนำนะครับช่วยกันแนะนำด้วยนะครับน้องก็ ถือว่า รับนะครับรับในการแนะนำนะครับของพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเนาะน่าอยู่ในวงนะครับเนาะว่าจะเป็นพ่อหลอดแน่หลายๆคนนะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ นะที่ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเชียร์นะครับเนาะ อ่าให้น้องนะครับเนาะ อ่า ได้ขึ้น check sound นะครับได้เล่นตลกนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะมีแต่สิ่งดีๆนะครับเนาะอ่าที่มอบให้กับน้องนะครับเนาะขอให้น้องได้รับโอกาสนั้นอ่าฮะ ไว้นะครับเนาะแล้วก็ไปพัฒนา นะแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนก็แล้วกันนะครับเนาะ ซึ่งเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเนาะอยากมาเชิญชวนให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับดูแลนะครับดูแลลูกหลานแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่รักและเมตตานะครับเนาะน้องปลายนะครับเนาะ นะ ที่ไปทำการแสดงอยู่ไสก็ตามนะครับเนาะก็ให้การตอบรับนะครับเนาะให้การตอบรับนะครับแล้วก็ได้มาลัยน้ำใจแล้วก็หลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะที่ได้รับโอกาสนะครับ นะว่าจะเป็นพ่อยุทธเนาะพ่อยุทธพ่อคำมวลนะครับหรือว่าคำมอดพรคุณเดชหรือว่าคำมอด อ่าเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับเนาะนะก็ให้โอกาสน้องนะช่วยแนะนำนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อแหลมนะครับเนาะ นะหลายๆคนนะครับเนาะ นะที่ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ สั่งสอนนะครับเนาะน้องก็ถือว่าเป็นคน เชื่อฟังอยู่ดอกนะครับเนาะสำหรับน้องปลายนะครับเนาะก็ถือว่าน้องก็เก่ง ในการร้องในการรำอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ก็ฝึกฝนนะครับเนาะฝึกฝนอ่าตอนนี้พ่อหลอดก็กำลังให้ฝึกนะครับในการร้องลำเพลินนะครับเนาะ ในการร้องลำเพลินนะครับ นะก็น้องก็พยายามนะครับเนาะน้องก็พยายามทำ นะฝึกฝนทุกวันนะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องการแหล่นะครับเนาะโอ้แหล่ให้คุณย่าฟังนะสินะครับเนาะสำหรับน้องปายนี่ก็เก่งนะครับเนาะนะในการแหล่นะครับเนาะ น้องก็ฝึกด้วยตนเองนะครับเนาะน้องก็ฝึกด้วยตนเองไม่ได้ไปร่ำไปเรียนอยู่ไสนะครับเนาะเรียนด้วยตัวเจ้าของนะครับเนาะเรียนด้วยตัวเจ้าของ ฝึกฝนไปกับช่อง YouTube นะครับเนาะเปิดแล้วก็ฟัง แล้วก็ท่องนะครับเนาะก็ถือว่าเก่งนะครับเนาะ อ่าแล้วก็น้องฟุกนะครับเนาะที่อ่าคอยอ่าดูแลกันไปนะครับเนาะน้องฟุกนะครับเนาะ นะก็ถือว่าอ่ามีเพื่อนที่ดีนะครับเนาะมีเพื่อนที่ดีที่คอยดูแลสนับสนุนช่วยกัน นะบอกเตือนนะครับช่วยกันสั่งช่วยกันสอนนะครับเนาะก็ถือว่าน้องก็เก่งแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องปายรุจิราเพชรลำเพอ อ่าเพชรบ้านแพงนะครับเนาะนะจะออกไปเพชรลำเพลินนะครับเนาะ เพชรบ้านแพงนะครับเนาะน้องปายเพชรบ้านแพงนะครับเนาะหรือว่าน้องปายรุจิรา นะครับ เพชรบ้านแพงนะครับเนาะนะน้องก็กำลังจะเจริญ เจริญเติบโตในการอ่าบนเส้น ทางหมอลำนะครับอ่ะเรามาฟังกันเลยนะครับในการร้องการรำด้านหน้าเวทีครับผม
มาทาดาดู น้ำหอมข้าวจูนพูนเย็นจอยใจลอยลอยแต่ น้องดาวเรียนทางใดของข้าพื้นใหญ่ไอ้คุณบักน้องแขกฟังลำพิงอยู่หน้าเวทีบ่มีแฟนฟังลำพิงอยู่หน้าเวทีบ่มีแฟนอยากคนแก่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 นจากอายและสายตา ลมพัดฟ้าโอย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 ที่ได้เกี่ยวก้อยกันมาฟังลำ คืนเป็นสิบห้าคำให้เวียนเทียนรวมมาบูชาเที่ยวกันเก้าวันเก้าคืนทั้งวัน มันสัญญา อธิษฐานแต่ละลาแต่ไม่มีที่ควงใครมาให้เห็นตำตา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 จนว่าเทียนหลุดมือ ฟ้าฟ้าฟ้าคนมืดมือไม่สั่นหวันสั่นลอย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  ลองให้น้องมาคอยและค สาวงามอยากจะตั้ง เที่ยวมาทางฟังลำกับปักอุ้งแก้มกับป่า กับแม่ข้าพ่อข้าไม่ได้วางมือที่จำจืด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 ผู้ชายหลาย ใจ ลมพัดมาไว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 หนาวใจมาทางเที่ยวกันพระธาตุนาดู ดาวดาวทวีคูณที่เรายานบ้านหนาวบ่ไหว เที่ยวมาขาดขาดแม่บ่มีห้องแคนอกน้ำภูมิใจ โตลมน้ำบางไงกอดสาวใหม่ โตลมน้ำบางไงกอดสาวใหม่เห็นน้องหอไข่ไปพระธาตุนา ดู